เพลงกล่อมลูกเหรอคะ ก็เคยได้ยินบ้างค่ะ
นอนสลาหลับตาแม่สิกล่อม เจ้าบ่นอนบ่ได้กินกล้วยแค่นี้ค่ะ
บ่ให้กินกล้วย
คุ้นเคยแค่เพลงนี้เพลงเดียวแหละค่ะ
สามสี่ขวบได้ค่ะ ก็ค่อยจำไม่ค่อยได้
ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะคะ แม่ก็จะพาเราไปทุ่งนาค่ะ แล้วก็จะพาผูกเปลค่ะ ก็จะ
นอนอยู่
นอน
นา
ค่ะ แม่ก็จะแกว่งแล้วแล้วก็
กล่อมลูก
ร้องเพลงกล่อมลูกด้วยค่ะ
โอ้ โอ้ นอนซะเด้อหลับตาซะแม่เด้อ นอนอยู่ผาสองว่าแม่เจ้าตำ
เออกาเออ เออ นอนศาลาหลับตาแม่สิกอ
นอนศาลา
ม
หลับตาแม่สิกล่อม แม่เลี้ยงหมอนกะนอนอูสายไหม ให้เจ้าหลับ ไว้ไว้อย่าให้อย่าแอว แม่กล่อมแล้วให้เจ้านอนง่ายง่าย ลูกหญิงสายให้เจ้าเป็นคนฮู้ ให้เรียนรู้ในการศึกษา
นอนศาลาหลับตาแม่สิกล่อม นอนอ่อมล่อมในอูผาแม่สิไกว แม่ไปให้กะมกไข่มาหา แม่ไปนาหมกไข่ปลามาป้อน แม่เลี้ยงหมอนกะนอนอูสวนหมอน อู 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 อู
อยากให้แม่กล่อมไหม
อยากไหม <laughs> อยากไหมคะ อยากไหม
จำความได้ จะเห็นคุณยายกับ <clears throat> คุณแม่นี่ค่ะ เวลาที่ตอนที่เป็นเด็กนะคะแล้วก็ท่านจะให้นอนอู่อู่ผ้า แล้วก็จะไกวแล้วก็จะร้องเพลงกล่อมลูก
ใครสอนร้องเพลงกล่อมลูกครับ
พ่อแม่แต่ปู่แต่ปู่พาว่ามาก็เลยจำมา
จำเอา
จำเอา
จำมากี่ปีแล้ว
จำเอาแต่อายุแปดปีจำมาได้เลย
แล้วตอนนี้กี่ปีแล้ว
เดี๋ยวนี้
ครับ
แปดสิบเก้าลูกนอนยากเขาก็เลยป่วยเลยกอมกอมไปกอมมาก็หลับเขาได้ไปทำงาน
เพื่อที่เราจะได้ทำงาน เพราะว่าเมื่อก่อนนี่พ่อแม่เรานี่เขาเรียกว่าเวียกหลาย คนที่เป็นแม่นี่จะลำบากที่สุดเลยนะคะ เราจะเห็นผู้หญิงสมัยก่อนนะคะ ทั้งคือรับผิดชอบเรื่องที่เป็น ต้องไหนจะดูแลลูก ไหนจะดูแลงานบ้านทุกอย่าง ไหนจะต้องลงไปทำนาทำไร่ทำสวนเป็นหน้าที่ของผู้หญิงทั้งนั้นเลย ภูมิปัญญาชาวบ้านเรานี่เป็นการจำมาใช่ไหมคะ <coughs> เหมือนมุขพาถะ คือไม่ไม่ไม่รู้ต้น ต้นกำเนิดจำมายังไงก็ว่ากันไป เป็นความคล้องจองที่ไม่ได้ตายไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะกว่าที่จะนอนได้นะคะมันต้องใช้เวลาทั้งปลอบทั้งขู่ในกลอนกล่อมลูกนี่จะมีทั้งตลกมีทั้งกลอนช้ามีทั้งกลอนเร็วเพลงตลกนะคะติ่งลิงติงลิงติงลิงติง
ลิงติงลิงติงลิงติงลิงตกสางหางสันเกเร
กลอนขู่อย่างนี้นะคะ ก็อย่างเช่น
เจ้าบ่นอนกี่ซ้อนตอดแก้มสวมบ่แอมแล้วเป่าตอดหำขาบหำวางสิดอก
นอนเด้อลูกเด้อถ้าบ่นอนนี่แม่พงเป่าสิมากัดเด้แม่พงเป่าสิมาจกตาเด้ว่าไปนะกับแก่ตาโลขึ้นกกโพเจ้าหัวไหลขาขึ้นกกว่าจัวน้อยไหลแทงขึ้นกกแดงเอาขวนมาปั๊มตกลงน้ำก็เป็นหมูสาลีคือจะเป็นอ่าให้เด็ก ถ้ามันนอนยากอะเนาะ <laughs> บางทีค่ะก็ได้ทั้งปอบทั้งขู่นะคะ
เพลงกำพร้า
เพลงกล่อมลูกไม่ได้หมายความว่าจะต้องกล่อมให้สนุกสนานอย่างเดียวบางทีก็สะท้อนความรู้สึกนึกคิดตลอดจนถึงประวัติศาสตร์ประวัติความเป็นมาของตัวเองที่เจ็บปวดหรือระทมขมขื่น
ไก่เอ๋ยไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน
พญานาเลี้ยงกุมลากำพร้าพอ มีแต่แม่อยู่เฝ้าถนอมเลี้ยงปิ้นปัวก็หังถูกบ่มัวโตนแม่บ่มีผัว การครอบครัวบ่มีหยังอังพระไทยใจฮ้อนจักสิหาหยังป้อนกุมาลาลูกแม่ คิดต่อพอก็หนีจากแล้วเนี่ย
ความขื่นขมความระทมที่มันมีอยู่บางทีก็ ไม่รู้จะทำไงก็ระบายกับลูกไม่น่าไม่น่าจะให้เพื่อนลูกรับรู้เพราะลูกไม่ควรจะรับรู้เรื่องความระทมขมขื่นตรงนั้นแต่ว่า ลึกๆแล้วคือตนเองต้องการระบายความรู้สึกนึกคิดอะไรออกไปแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงได้นึกถึงเรื่องอื่นไม่ออกก็เอาเรื่องของตัวเองเพราะอยู่ใกล้ที่ตัวเองรู้ดีที่สุดถ้ารู้ภาษาแล้วมันจะซึมซับว่าโอ้แม่เราทุกข์ยากลำบากนะเจ็บปวดเพราะนั้นลูกไม่ควรจะทำให้แม่ต้องเจ็บปวดอีกทำไงจะให้แม่มีความสุขมันอาจจะสะท้อนกลับไปสะท้อนกลับมาเป็นเป็นจุดที่ ซึ่งกันและกันเหมือนกัน ยาวิเศษเลย เพลงพวกนี้เป็นถือเป็นยาแต่เป็นยา ทางจิตใจไงเป็นยาใจนั่นเองเป็นยาใจเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าตัวเองก็สามารถที่จะผ่อนคลายหลังจากเล่าเรื่องเจ็บปวดให้เด็กฟังแล้วให้ลูกฟังแล้วลูกถ้ามันรับภาษารับรู้ได้ถึงจะรับรู้ได้ไม่ได้เนี่ยตัวเองก็ได้ถ่ายทอดไปแล้วแล้วก็เป็นการให้ให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ต้องยอมรับความเป็นจริง นะคนคนสมัยโบราณจึงไม่ฆ่าตัวตายนะ ไม่ฆ่าตัวตายเพราะเพลงกล่อมลูกนี่แหละ เพราะอะไรมันสามารถระบายได้ไง พูดให้ลูกฟังได้ลูกคนโตก็รับฟังได้ที่นั่งกันอยู่เป็นแถวเนี่ย บางคนก็อาจจะทำงานอยู่ในขณะที่เสียงแม่กล่อมเนี่ยลูกคนโตๆก็รับรู้ว่าโอ้พ่อเราเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนี่พ่อต้องมาเสียชีวิตเป็นอย่างนั้นมันก็จำต่อไปมันทำให้ลูกนี่รักแม่ เพราะสายโลหิตจากน้ำนมของแม่เนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงเป็นยาวิเศษจากเสียงเพลงกล่อมเนี่ยกับให้ลูกทุกคนรักแม่รักพ่อ เพราะอะไรเพราะว่ามันผูกพันอยู่กับเพลงเหล่านี้
นอนศาลาคิงหอมดอกดู ยก ไสโอ บุญสู้ยาวร
เวลาที่เรากล่อมลูกเนี่ยบางทีเราก็ใช้วิธีการโอบอุ้ม ตบก้น แล้วก็ร้องเพลงขับกล่อมไปบางครั้งเราก็นำเอาเขาพาดบ่าเดินไปรอบๆเขาก็สัมผัสกับอกเราสัมผัสกับเสียงที่มาจาก การสั่นสะเทือนของของเสียงเราจากตัวเราเอง เขาได้ซึมซับหลายๆอย่างจากเรา
ลูกเวลาได้ยินเสียงคุณแม่ที่ร้องเพลงนะคะ ลูกเขาจะมีความสุข แม้แต่ลูกที่เกิดมาแล้วโตมาแล้วเนี่ย มีความสุขเมื่อได้ยินเสียงคุณแม่ร้องเพลงให้ฟังนะคะ
เพลงกล่อมเด็กมันน่าจะเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่จะเชื่อมโยงรักษาของวัฒนธรรมของความผูกพันความเยื่อใย ความเป็นเครือญาติ ความเป็นสายเลือด
เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราร้องแล้วมันอบอุ่น มันเป็นความรู้สึกผูกพันมากมายกับคนที่เป็นแม่และลูก เวลาที่เขา อุ้มอุ้มลูกดื่มนมแล้วก็กล่อม นะคะร้องเพลงกล่อมด้วยอย่างนี้นะคะ
นะคะพวกสมองเด็กต่างๆเนี่ยมันก็จะเริ่มมีมีการพัฒนาสมองตั้งแต่ สองเดือนของการตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่เนี่ยจะต้องมีอารมณ์ที่ที่ดีนะคะลูกในท้องเนี่ยถึงจะมีพัฒนาการที่ดีมีสภาวะอารมณ์ดี
ตอนกลางคืนนะคะ จังหวะที่เขาจะนอนพร้อมกับเราเนี่ยเราร้องเพลงให้เขาฟังในท้อง เขาก็จะดิ้นวนไปตามจังหวะเพลงบ้างอะไรบ้าง ดิ้นเร็วถ้าเราร้องเพลงเร็ว ดิ้นช้าถ้าเราร้องเพลงช้า ก็คิดว่าต่อเนื่องมาพอออกจากท้องก็น่าที่จะร้องเพลงให้เขาฟัง บางครั้งเพลงที่เราเคยร้องตอนที่เราท้องมาร้องอีกครั้งหนึ่งตอนออกมาแล้วเขาก็ยังมองหน้าเราเหมือนกับว่าเขาจำเสียงจำเพลงเพลงนี้ได้ อย่างเวลาเรากล่อมเราก็ อืมไม่ใช่กล่อมเฉพาะในเปลแล้วกล่อมตอนอุ้มด้วย เวลาอุ้มเราก็ได้สัมผัสเขาเขาก็ได้สัมผัสเรา สัมผัสทางสายตาบ้าง ทางผิวหนังบ้าง สัมผัสด้วยเสียงหลายๆอย่าง เขาก็ซึมซับนะคะ อย่างเวลาเรากลับมาเขาเห็นเราเขาก็จะจำเราได้ง่ายจำได้เร็ว อายุสี่เดือนเขาก็จะเห็นเราเขาก็จำเราได้ว่าเรามา อย่างคุณย่าแค่เสียงคุณย่าเดินมา หันไปแล้วหันไปมอง จำได้ว่าย่าคนไหน
ร้องเพลงกล่อมลูกนะคะ ก็ลูกออกมาก็จะเลี้ยงง่ายนะคะมีพัฒนาการที่ดีนะคะ
ก็เท่าที่ เลี้ยงมาสองคนเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาจะมีพัฒนาการเรื่องของ ไอ คิว อี คิว ค่อนข้างสูงขึ้น เขาจะเป็นคนเลี้ยงง่ายนะคะ ถ้าเราได้ได้หัดร้องเพลงให้เขาฟัง กล่อมให้เขาฟัง ส่วนมากเขาก็จะอารมณ์ดี ยิ้มง่าย เวลามีคนแปลกหน้ามา หรือว่าคนที่อาจจะไม่คุ้นเคย มาทักมาเล่นมาหยอกเขา เขาก็อารมณ์ดีค่ะ พร้อมที่จะรับแขกนะคะ ทานข้าวก็เก่งเวลาร้องเพลงให้ฟัง ป้อนข้าวก็ทานเยอะ อย่างน้อยคนที่เป็นแม่ยังไงก็ต้องเลี้ยงดูลูกด้วยตัวเอง มีเวลาวันละชั่วโมง สองชั่วโมง ก็ควรที่จะหาโอกาสนะคะ หาโอกาสที่จะใส่ ความรู้สึกดีๆ จินตนาการความอบอุ่นตรงนี้ให้กับลูกนะคะ
ความรู้สึกว่าเรายังอยากอยู่กับเขาอะแล้วมีเวลาแม่มีเวลากลางวันทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราขายของกลางคืนแล้วก๋วยเตี๋ยวมันไม่ต้องเตรียมอะไรมากแล้วเนี่ย
ที่ขายอะไรนะ
ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เอ แมวขาวเอ้ย ตายไม่ราวหางยาวโยนเยิน ตายไม่เป็น โยนไป โยนมา เอ แม่กาเอ้ย แม่กา เว้า เอาไข่ไปฝากรังเขาแล้วเจ้าก็บินหนีมา เอ้ย ว่านาง แม่พระธรณี เอ้ย เอ้ย แม่ธรณีเจ้าข้า ลูกขอฝากลานน้อยกลอยตา เอ้ยให้แม่ช่วยดูแลด้วยเถิด เอ
แต่ทางนี้คือมีมีเวลาอยู่แล้ว ก็คงจะเลี้ยงเลี้ยงเองนะ
อืม
น่าจะเป็นนะ
คิดว่าน่าจะจำเป็น เพราะเขา เขาจำปก
เจ้า
เขา เขาจำเสียงเราได้อยู่แล้ว
หากแม่หลานผู้ละคนหูผู้ด
ถ้าเรากล่อมอย่างเงี้ยเขาก็ อาจจะนิ่งขึ้นน่ะค่ะ
ี
ผมไม่ได้แต่ว่าคือ
แนวเศรษฐี
สั้นๆน่ะได้พูดสั้นๆน่ะได้
ล้ำสามาเกิด
เสวนา
ผู้ประเสริฐโตเจ้าจงนอนให้ใจ
ถือว่าได้ยิน แค่อื้ออื้ออื้อเนี่ยนะฮะ
คำสอนละพุทโธโอวาท ฝูงนักปราชญ์เอิ้นผู้ฟังธรรม รัตนังผู้ควรคำมาก เหตุยุ่งยากนอนแล้วบ่หนี้ สวัสดีนอนหลับคนตื่น คันบวชเข้าในศาสนา เป็นบุญญาของคุณพ่อแม่
แล้วก็สอนเพลงกล่อมลูก เราอาจจะต้องเป็นวาระที่จะฝึกมันน่าจะเป็นการอบรมผู้หญิงที่จะต้องมีบุตร อบรมผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยเพลงกล่อมลูกมันน่าจะเป็น กิจกรรมของการที่จะทำให้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อที่จะเชื่อมโยงไปสู่คนรุ่นใหม่ได้ว่า สถานการณ์เป็นไงแต่ต้องกลับมาสู่กระบวนการกินนมน้ำนมด้วยแม่น้ำนมแม่ด้วยนะมันต้องสร้างคนด้วยให้เขาเกิดสำนึกและจิตวิญญาณไปพร้อม
ข้าวโพดสาลี ต่อแต่นี้จะโรย รา
ลูกเคยตกยาก แม่ยายเขาพรากลูกสาวหนี้
เคยได้ยินแต่แม่ไปให้สิหมกไข่มาหา
ไหนสมปองลองว่าดูซิแม่ไปให้
นอเดี๋ยว นอนศาลาลับตาแม่สิกอม แม่ไปให้สิหมกไข่มาหา แม่ไปนาสิหมกป่ามาป่อน แม่เลี้ยงมอนอยู่ป่าสวนมอน นอนศาลาลับตาเนื้ออ่อน ประมาณนี้ครับ
เพลงกล่อมเด็กนี่จะยืนยันถึงความผูกพัน ระหว่างผู้ให้กำเนิดกับกับกับลูกนะอาจารย์อยากบอกลูกว่าชีวิตกับการ มีคู่การตั้งท้องนี่เป็นเรื่องธรรมดา แต่ลูกต้องมีมนุษยธรรมนะถ้าไม่มีพ่อแม่ที่ดีจะไหนลูกจะได้มานั่งเรียนหนังสืออย่างทุกวันนี้
แนวคิดต่างๆเนี่ยมัน มันมีประวัติของมันที่ดีมีความเป็นมาที่ดีการกล่อมเกลามันน่าจะเกิดขึ้นจากจากในชุมชน มันต้องสร้างที่ชุมชนซึ่งแต่ละชุมชนก็อาจจะมีลีลาการกล่อมลูก แตกต่างกันไปตามกลุ่มชาติพันธุ์ คือหมอนี่ก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่จะเชื่อมโยงได้เพราะหมอก็เป็นการเรียนรู้ของของเชิงวิชาการสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่วิชาการสมัยใหม่มันเป็นวิชาการไร้ระบบ แต่ว่ามันลึกซึ้งมันภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนประถมเนี่ยถูก มันต้องเริ่มจากตรงนั้นแต่ว่าก่อนจะถึงโรงเรียนประถมกว่าจะถึงโรงมัธยมมหาลัยอะไรต่างๆมันก็ต้องอยู่กับครอบครัว และครอบครัวนี่แหละจะเป็นแม่พิมพ์ที่ดีหรือจะเป็น ตัวอย่าง ของการกล่อมลูกที่ดีเพราะมันของจริง
นอนศาลาหลับตาแม่สิกอ แม่เลี้ยงหมอนกะนอนอูสายไหม ให้เจ้าหลับ ไว้ไว้ อย่าให้อย่าแอว แม่กอมแล้วให้เจ้านอนง่ายง่าย ลูกยิ่งสายให้เจ้าเป็นคนหู ให้เรียนรู้ในการศึกษา มีปัญญา เลี้ยงโตยามใหญ่ ให้เจ้าไฟ สร้างแต่ความดี ให้เจ้ามีหัวใจ ฮักษา ใต้เบื้องบาทพระเจ้าอยู่หัว อย่าเห็น แก่ตัวให้เพื่อผู้อื่น